บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการใหม่ ยังคงมีมาตรการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟอยู่ไหม แล้วช่วยเหลือเท่าไหร่ มากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม มาเคลียร์เรื่องนี้กันค่ะ มีคำถามสอบถามเข้ามามากมายเลยค่ะว่า ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ค่าน้ำค่าไฟยังคงได้รับการช่วยเหลือเหมือนเดิมไหม เรามาเคลียร์เรื่องนี้กันค่ะ ผู้มีสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 จะได้รับการช่วยเหลือตามมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า และมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หากมีการใช้ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน โดยผู้มีสิทธิ์ต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์กับผู้ให้บริการไฟฟ้า 1 แห่ง และผู้ให้บริการน้ำประปา 1 แห่งที่ผู้มีสิทธิ์ใช้บริการอยู่ เช่น การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป และสามารถใช้สิทธิ์ได้ในเดือนถัดจากเดือนที่ลงทะเบียนกับหน่วยงานดังกล่าวค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ ผู้มีสิทธิ์ที่มีค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา ตามเงื่อนไขของการให้สิทธิสวัสดิการ ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาแล้วค่ะ เพราะกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้กับหน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงค่ะ ถ้าเคลียร์ชัดแล้วก็แชร์ได้เลยค่ะ